ปูชาจะ ปูชนียานัง การบูชาบุคคลที่สมควรบูชาเป็นมงคลอย่างยิ่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆ ท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันพุธ วันพุธวันที่ 28 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2566 วันนี้ในช่วงเวลาบ่ายของวันพุธวันนี้ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆ ท่าน ได้มาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์อันเป็นของดีของวิเศษของพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ นั่นก็คือพระผงรูปเหมือนองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่แว่น พระอริยสงฆ์แห่งวัดถ้ำพระสบายจังหวัดลำปางนั่นเองนะครับผม องค์หลวงปู่แว่นนั้น องค์ท่านนั้นได้ถือกำเนิดเกิดกายในวันเสาร์วันที่ 18 เดือนมีนาคม ปีพ.ศ. 2443 แล้วครับผม ซึ่งท่านเกิดที่บ้านบัว ตำบลสว่าง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครนะครับผม องค์ท่านนั้น ในสมัยช่วงเยาว์วัย ท่านได้ด้วยบุญวาสนาบารมีเก่าขององค์ท่านนั้นมีมากตั้งแต่สะสมบุญเก่าไว้แยะนั่นเอง ครั้นเมื่ออายุท่านได้ 18 ปี องค์ท่านหลวงปู่แว่นนี้ก็ได้บรรพชาเป็นสมณเณรนะครับผม ท่านบวชเณรโดยมีท่านพระครูพระอาจารย์ศรีทองเป็นพระอุปัชฌาย์บวชเณรให้นะครับผม ซึ่งกาลเวลาผ่านมานั้นครั้งแรกที่บวชเณรนี้ท่านบวชอยู่ในฝ่ายมหานิกาย จนกระทั่งกาลเวลาผ่านมาปีต่อมานั้น ท่านได้พบกับท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สิมพุทธาจาโร ซึ่งหลวงปู่สิมพุทธาจาโรนี้ถือว่าเป็นญาติเรียกว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน อย่างใกล้ชิดกับท่านนั่นเอง เมื่อท่านเห็นองค์หลวงปู่สิมพุทธาจาโร ก็บังเกิดความเลื่อมใสแล้วครับผม เกิดความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก จึงได้สนใจการปฏิบัติ สมาธิภาวนาตามแบบฉบับของพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นนี่แหละครับผม กาลเวลาผ่านมานั้นท่าน ได้ เปลี่ยนยติเป็นธรรมยุต จนกระทั่งอายุท่านได้ครบบวช ท่านบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์สายธรรมยุต ในขณะนั้นอายุได้ 21 ปี ท่านบวชเป็นพระสงฆ์ที่วัดศรีเทพประดิษฐาราม เมืองนครพนมนั่นเอง โดยมีท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่จันทร์เขมิโยล่ะครับผม เป็นพระบูชาบวชให้นั่นเอง ในพรรษาที่ 12 นั้น องค์หลวงปู่แว่นนี้ ท่านก็ได้มา พบกับองค์หลวงปู่ใหญ่ เรียกว่าเป็นศิษย์อาวุโสหลวงปู่มั่นอีกรูปหนึ่ง นั่นก็คือท่านหลวงปู่เกิ้ง อธิมุตโต หลวงปู่เกิ้งอธิมุตตโกนั่นเองนะครับผม หลวงปู่เกิ้ง ท่านได้พาหลวงปู่แว่นนี้ ไปถวายตัวเป็นศิษย์ ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโตแล้วครับผม เพราะฉะนั้นหลวงปู่แว่นนี้ ท่านก็เรียกว่าเป็นศิษย์องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่น โดยตรงด้วยนั่นเอง นอกจากนั้นยังมาทางด้านภาคตะวันออก ธุดงค์มาภาคตะวันออก เลื่อมใสในปฏิปทาท่านพ่อลีวัดอโศการาม สมัยนั้นท่านพ่อลีอยู่ที่วัดป่าคลองกุ้งเมืองจันทบุรีนั่นเองนะครับผม องค์หลวงปู่แว่นนี้เมื่อท่านได้ศึกษาข้อวัดปฏิบัติธรรมอยู่กับท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโต อยู่ระยะหนึ่ง จากนั้น องค์หลวงปู่แว่นกับหลวงปู่สิมนี้ ท่านก็ได้ พากันธุดงค์ขึ้นไปทางภาคเหนือไปทางเชียงใหม่นู่นแหละครับผม อยู่เชียงใหม่เป็นระยะเวลาพอสมควร องค์ หลวงปู่สิมพุทธจโล ท่านก็ไปอยู่ทางเชียงดาวแล้วครับผม ส่วนองค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่แว่นนี้ ท่านได้มาอยู่ประจำที่ วัดสำคัญวัดหนึ่ง ซึ่งเป็นวัดที่ภูเขาลูกนี้ เทือกเขาลูกนี้จะมีถ้ำอยู่หลายถ้ำแต่ว่ามีถ้ำหนึ่งเป็นถ้ำที่เรียกว่า สะอาดสบาย คำว่าสบายก็หมายความว่าอากาศปลอดโปร่งโล่งเหมาะสำหรับการเจริญสมาธิภาวนาเป็นอย่างยิ่ง ซึ่ง ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สิมพุทธาจโลท่านก็ได้มาเห็นมาพบมาเห็นจึงตั้งชื่อถ้ำแห่งนี้ว่าถ้ำพระสบายนั่นเองนะครับผม ถ้ำพระสบายแห่งนี้ เป็นถิ่นของพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์นะครับผม โดยเฉพาะท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่แว่นหลวงปู่สิมพุทธจโล เคยพักปฏิบัติธรรมอยู่สถานที่แห่งนี้ด้วย ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่แว่นนั้น องค์ท่านนั้นเรียกว่ามีข้อวัดปฏิบัติที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย ศีลจริยวัตรของท่านงดงาม มักน้อย สันโดษ ก่อนที่จะมาอยู่ถ้ำพระสบายนั้น เรียกว่าท่านธุดงค์ไปกับหลวงปู่สิมพุทธจโล ตามป่าเขาลำเนาไพรของภาคเหนือ อยู่ตามถ้ำตาม ชะง่อนผา พักตามป่าช้าป่ารกชัดนะครับผม เรียกว่าเป็นพระธุดงค์กรรมฐานตามแบบฉบับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ปุพพาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั่นเอง ทำให้ศรัทธาญาติโยมได้พบเห็นหลวงปู่แว่น ก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใสเป็นอย่างมาก เพราะว่าแนวทางการปฏิบัตินี้ เรียกว่าตามแบบฉบับหลวงปู่มั่นเป๊ะนี่แหละครับผม โดยเฉพาะ องค์หลวงปู่แว่นกับหลวงปู่สิมพุทธจโลนั้น ถึงขนาดศรัทธาญาติโยมได้ออกปากว่าทั้งสองพระองค์นี้ มีจริยวัตรงดงามเหมือนกัน เรียกว่ามีความเคร่งครัดปฏิบัติในพระกรรมฐานอย่างเข้มงวด จริยวัตรที่เรียกว่าเมตตาธรรมของท่านทั้งสองนี้เป็นที่ตรึงตาตรึงใจของศรัทธาญาติโยมผู้ที่ได้พบเห็นและมาทำบุญนั่นเองนะครับผม นอกจากนั้นในห้วงช่วงเวลาหนึ่ง องค์หลวงปู่สิมพุทธจโล ก็ได้พาท่านหลวงปู่แว่นนี้ธุดงค์มาถึง วัดป่าวิเวกธรรม หรือวัด หรือป่าช้าวัดบ้านเหล่างาแล้วครับผม ซึ่งในห้วงช่วงเวลานั้นท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สิงห์ขันตยคโม ซึ่งถือว่าเป็น ศิษย์องค์แรกหลวงปู่มั่นท่านพำนักเป็นเจ้าสำนักอยู่ ก็ได้รับข้อวัดปฏิบัติธรรม จากองค์หลวงปู่สิงห์ขันตยคโมด้วยนั่นเองนะครับผม การเวลาผ่านมา หลังจากปี 2492 องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่นท่านได้ละสังขาร แล้วก็ปีต่อมาก็ได้ ถวายเพลิงพระสรีระ สังขารองค์หลวงปู่มั่นแล้ว การเวลาต่อมาท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่แว่นนี้ท่านก็ได้มาดำรงตำแหน่ง เจ้าอาวาสวัดป่าสุทธาวาสเมืองสกลนคร ซึ่งเป็นสถานที่ถวายเพลิงสรีระหลวงปู่มั่นด้วยนั่นเองนะครับผม หลวงปู่แว่นท่าน มาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดป่าสุทธาวาสแห่งนี้อยู่หลายปีพอสมควร สำหรับ สถานที่สำคัญ อันศักดิ์สิทธิ์นี้ก็คือพิพิธภัณฑ์ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นสถานที่ถวายเพลิงสรีระองค์หลวงปู่มั่นด้วยนั่นเองนะครับผม สำหรับวัตถุมงคลทิพย์ของพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ หลวงปู่แว่นธนปาโล วัดถ้ำพระสบายอำเภอแม่ทะเมืองลำปางที่ ทุกท่านกำลังได้ ชมอยู่ในขณะนี้นะครับผม เป็นพระผง ปีพ.ศ. 2539 2539 อายุวัฒนมงคลของท่านเจ้าคุณหลวงปู่แว่นในห่วงช่วงเวลานั้นก็ 86 ปีนะครับผม เป็นพระเนื้อผงรูปไข่ สวยสดงดงามเรียบง่ายแล้วก็ชัดเจน อายุหลวงปู่ได้ 86 ปี ถัดจากนั้นมาอีก 2 ปี ก็คือปีพ.ศ. 2541 หรือ 41 นี่แหละครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่แว่นก็ได้ละสังขารลง สิริอายุได้ 88 ปี พรรษาที่ 68 แล้วครับผม วัตถุมงคลทิพย์ขององค์หลวงปู่แว่น เป็นรูปไข่ยกขอบสูงนะครับผม ตรงกลางประดิษฐานรูปเหมือนหลวงปู่แว่นธนปาโล หน้าตรงครึ่งองค์ ท่านจะเห็นว่าแววหน้าแววตาหลวงปู่นั้นเหมือนมีชีวิตจิตใจ เหมือนกับองค์ท่านนั้นได้คอยดูแลศรัทธาญาติโยมลูกหลานของท่าน ให้ มีความร่มเย็นเป็นสุขในชีวิตของท่านนั้นๆ ด้านถัดลงมานี้โค้งๆเป็นโบ ในโบนี้เป็นนามอันเป็นมงคล หลวงปู่แว่นธนปาโลเนี่ยแหละครับผม สำหรับด้านหลังนั้นก็ยกขอบสูง นะครับผม บนด้านบนนั้นจะเป็นชื่อของวัด วัดถ้ำพระสบาย ด้านล่างนั้น ก็จะเป็นจอลำปาง แล้วก็เลขไทยปีพ.ศ. 2539 นะครับผม ดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่า เป็นช่วงอายุหลวงปู่ได้ 86 ปีพอดี อีก 2 ปีต่อมาท่านก็ละสังขารนั่นเอง ตรงกลางนี้มีความสำคัญแล้วก็มีความหมายอย่างยิ่งนักนั่นเองนะครับผม เป็นเครื่องอัฐบริขารของพระกรรมฐานนั่นเอง ซึ่งประกอบไปด้วยกลดนี่แหละครับผม กลด หรือว่าร่มของพระกรรมฐานนั่นเอง กลดก็คือร่มของพระสงฆ์พระกรรมฐาน ร่มหรือว่ากลดนี้ มีความหมายเป็นในว่า เหมือนกับเราได้รับพรอันประเสริฐจากพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ว่ากรดนี้ก็ขอให้ศรัทธาญาติโยมนั้น อยู่เย็นเป็นสุข เรียกว่า นำความร่มเย็นชุ่มชื่นมาสู่ชีวิตของ ลูกหลานศรัทธาญาติโยมนั่นเอง นอกจากนั้นกรดนี้ยังมีความในว่าเป็น เกราะสำหรับป้องกันภัยอันตรายต่างๆมิให้ ย่ามกลายหรือว่าแผ่วผ่านมาถึง ผู้ที่สักการะบูชาศรัทธาญาติโยมลูกหลานของท่านนั่นเองนะครับผม เอกลักษณ์พรอันประเสริฐของพระอริยเจ้าอีกประการหนึ่ง นั่นก็คือ กาน้ำนะครับผม สำหรับกาน้ำนั้น หมายถึง ความ น้ำจิตน้ำใจหรือว่าทานน้ำใจ ที่จะหลั่งไหลมาจาก ผู้คน จากทั่วสารทิศนะครับผมให้บังเกิดความเมตตามหานิยม ใครเห็นใครชมใครเห็นใครชอบ ปรารถนาสิ่งใดจะทำกิจการสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จได้รับความเมตตาจากทานน้ำใจของบุคคลรอบข้างทั่วๆไปนี่แหละครับผม นอกจากกรดกาน้ำสำคัญที่สุดอีกประการหนึ่งนั่นก็คือ บาทพระนั่นเอง สำหรับบาทของพระนี้หมายถึง เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์พูนสุข เป็นสัญลักษณ์ที่รวมของ อาหารการกิน ข้าวปลาอาหาร เหลือกินเหลือใช้กินอิ่มนอนอุ่น เรียกว่าเป็นที่รวม ของ สิ่งดีๆทุกสิ่งทุกอย่างอุดมสมบูรณ์พูนสุข มีอยู่มีกินนะครับผมไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน เจริญไปด้วยโภคทรัพย์และวาสนาบารมีนั่นเองอันนี้เป็น ความหมายของอัฐบริขารที่ประดิษฐานอยู่ทางด้านหลังของ พระผงรูปเหมือน ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่แว่นธนปโลนั่นเองนะครับผม เมื่อเรานำมาเปรียบเทียบกับเหรียญ10 บาทที่เราใช้ในปัจจุบันนี้ก็จะเห็นว่าไซส์หรือว่าขนาดของพระผงรูปเหมือนองค์หลวงปู่แว่นนั้น กับเหรียญ10 บาท จะพออนุมานว่าใกล้เคียงกันได้บ้างนะครับผม เหรียญ10 บาทก็จะเป็นเหรียญทรงกลม พระผงรูป หลวงปู่แว่นก็จะเป็น รูปไข่นั่นเอง พอจะนึกภาพออกว่า ไซส์หรือว่าขนาดนั้น จะไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรา ลงกล้องชมองค์จริงไปพร้อมๆกันแล้วครับผม สำหรับองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่แว่นธนาปโล เป็นที่กล่าวขานในหมู่ลูกศิษย์ลูกหากันว่า ในห้วงช่วงเวลาที่องค์ท่านนั้นอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรตามช่างห้นผาต้นไม้ใหญ่ป่ารกชัดนี่แหละครับผม เรียกว่าสมาธิของท่านนั้น มีอภิญญาจิต สูงเป็นอย่างยิ่ง เป็นที่เล่าลือกันว่าองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นั้น ท่าน สามารถรู้เห็นบรรดาพวกกายทิพย์นี่แหละครับผม ซึ่งมนุษย์ธรรมดาของเรานั้นจะมองไม่เห็นนั่นเอง บรรดาทวยเทพทั้งหลายจะมาฟังธรรมของท่านอยู่เนืองๆและบรรดาผู้พูดผีปีศาจทั้งหลายก็จะมาขอพรขอบุญบารมีองค์หลวงปู่ กันอย่างเนืองๆเช่นกันล่ะครับผมเป็นเหตุอัศจรรย์ใจของลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาเป็นที่ยิ่งนักนั่นเอง ท่านใดที่มีวัตถุมงคลทิพย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่แว่นธนาปโล วัดถ้ำพระสบาย นำไปสักการะบูชา เรียกว่าอาราธนาน้อมสู่กายสู่ใจ ติดเนื้อติดตัวไปจะบังเกิดความเป็นสิริมงคลร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรือง ในชีวิตของท่านนั้นๆนั่นเองปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองชีวิตเป็นเลิศภูตผีปีศาจสิ่งอัปมงคลศัตรูหมู่มาร จะพ่ายแพ้ภัยไปนะครับผม บุญบารมีขององค์ท่านไม่ธรรมดานั่นเอง ยกขอบสูง ท่านจะเห็น เม็ด อยู่ขอบด้านในเนี่ยแหละครับผม สวยสดงดงามเป็นเม็ดที่เท่ากันเดี้ยเต่งตึงเนี่ยแหละครับผมอุดมสมบูรณ์พูนสุขนั่นเอง ตรงกลางประดิษฐานรูปเหมือนองค์หลวงปู่ แววหน้าแววตาอย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าเหมือนมีชีวิตจิตใจนั่นเอง เหมือนกับว่าองค์หลวงปู่นั้นได้อยู่ กับเราภายในจิตใจของเรานี้อยู่ตลอดเวลาทั้งยามหลับและยามตื่นนั่นเองนะครับผม ท่านอำนวยอวยพรช่วยเหลือลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาของท่าน ให้อยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของท่านนั้นๆนั่นเองนะครับผม รอยยิ้มเปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนั่นเอง เส้นสายจีวรพริ้ว มีมิติให้มุมมองให้เราได้เห็นนะครับผม ภายในโบข้างล่าง ก็คือนามหลวงปู่แว่นนั่นเอง เรียบง่าย แล้วก็ชัดเจนแล้วครับผม สำหรับด้านหลังก็ยกขอบสูง ภายถัดมาจากขอบนี้ก็จะเป็นนามของวัด วัดถ้ำพระสบาย ตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นชั้นเป็นเหลี่ยม ไม่ล้มนั่นเองนะครับผม จ.ลำปาง 2539 เป็นเลขไทย เอกลักษณ์ไทยนั่นเอง ตรงกลางนี้เป็นพรอันประเสริฐของพระอริยสงฆ์ให้กับลูกหลานของท่านอย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นนะครับผม กลดก็คือร่มเย็นเป็นสุข เป็นเกราะกำบังชีวิตให้ปราศจากภัยอันตรายทั้งปวง กาน้ำก็คือทานน้ำใจ ประกอบธุรกิจหน้าที่การงานใด จะได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลรอบข้างนี่แหละครับผม เป็นเมตตามหานิยม ใครเห็นใครชม ใครเห็นใครก็ชอบนั่นเอง บาทอันนี้ก็สำคัญ เป็นที่รวมของทรัพย์สินเงินทอง โภคทรัพย์ข้าวปลาอาหาร ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน กินอิ่มนอนอุ่นนั่นเองนะครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มีเมตตาธรรมได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรม และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์ อำนาจเดชะบารมี อิทธิบารมี บุญญาบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่แว่น ธนปาโล หากแม้นว่าองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ได้ทราบด้วยญาณวิธีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระรัศมี แผ่พระกระแสจิต แผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใด ขอจงได้สมความมุ่งมาดปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนอง อย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จน ไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนานิมนต์อานุภาพบุญญาบารมี แห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่แว่น ธนปาโล ขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ ขอความมีอายุวัณโณสุขังพลัง มีธนสารสมบัติ ปฏิภาณสมบัติมรรคผลนิพพานสมบัติ ขอจงพึงมีบังเกิดแด่ทุกๆท่าน ด้วยอานุภาพบุญญาบารมีองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่แว่นธนปาโล ด้วยเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ